ข้างบน
อ๋อ
สวัส
ขึ้นไป
ตอนที่เราต้มเราไม่ได้ปิดเหรอ
ดี สวัสดีค่ะไปกันเลย
เปิดไฟแล้วเหรอ
ต้อง
ข้าวโพดเหรอ
เออ
บ้าตั้งนานแล้ว
ไม่ได้ปิดแก๊สไว้มั้ง
ปิดอะไรถังเหรอ
สวัสดีค่ะวันนี้ Gatchan จะมาเล่าเหตุการณ์ที่โดน
ถังมั้ง
อ๋อถังมึง
เพื่อนแกล้ง หรือแล้วก็
ไม่เป็นไรเราคิดว่าเปิดไฟไว้เราก็อยู่
Gatchan เจอได้ไง
อืม
Gatchan เห็นเหตุผล และใครรู้บ้างว่า Gatchan โดนจริงๆ
โอเค แค่จมูก โอ้ย Gatchan เจ็บ
ตอนนั้น Gatchan ก็โดนจริงๆค่ะ ตอนนั้น Gatchan ก็นั่งอยู่ในห้องตามปกติเหมือนเดิม
ไอ้รักไอ้รักได้อาบน้ำยัง
แล้ว Gatchan ก็
ไอ้รัก
อืมยัง
รู้สึกว่า
อ๋อมันไม่ได้อาบน้ำ
คนนั้นเขาดูรังแกคน
อะไรอ่ะ
เพราะว่า เขานิสัยไม่ดีมาตั้งแต่ป
เท่
สามแล้วค่ะ
ดึกหนาวนะ
แล้วป
อืม
ปสามเราก็อยู่กับเขาถึงตอนป หกเลย เราคบกับเขามาตั้งสามปีแล้ว
มีน้ำมั่วเนี่ยเฮงเอามาเนี่ยเฮงเอามา
แม่
เราคบกับเขามาตั้ง
เฮง
รักปูปาปูปา
อืม
รัก
สามปีแล้ว
เย็นนะเปล่า
ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าโมโหมากๆเรา
เฮงเอามาแล้วสาวขี้
ฟืดฟัดฟืดฟัด
ก็เลย
มูกเอามา
เราก็เลย
ไอ้รักเอ้ย
สาวขี้มูกเอามาแล้ว
ว่าเขา
ไม่ต้องมาล้างไอ้รักเอ้ยเสียง
ว่า เธออ่ะมันเป็นคนนิสัย
เราเปิดออนแล้วไง